เออตายไปเลยมึงไม่ต้องอันตี เออหายไปซะแจ๊บแมว แบลไหมแบลไหม ไปแมนแมนแมน ไปเววเววฟิวฟิวฟิว เจอซินเลียนกับเคทลีนน่ะ แต่คือดูจากซีซีแล้วฝั่งตรงข้ามก็มีไม่มากฝั่งเราก็ น้อยกว่า อันน่ะ ฉันเห็นนะพวกเธอมาดักฉัน ก็ไม่ไปกลัว เราไปทางนี้นะเราไปทางนี้นะเราไปทางนี้นะ โอเคไหม เปิดศึกอ่ะเปิดศึกอ่ะเปิดศึกอ่ะ เปิดศึกว่ะ ไม่มีวอร์ด เห็นไหมเล่น เล่น silver ทีไรนะเจอฝั่งตรงข้ามมีเคทลิน เป็นอะไรก็ไม่รู้ แหมชนะระยะหน่อยแล้วกดกูใหญ่เดี๋ยวอีเชียนี่ เออ อุ๊ยขอโทษไม่มี skill 3ไม่มีโล่ให้ว่ะ
My family is my guiding
เออเดี๋ยว มีตีรถมีแค่อันเดียวอ่ะเดี๋ยวตีรถให้ โบะ เนี่ยเรามีเร่งเลเวลอีก นี่เฮ้ยกูเตะคืนเอาเตะ
The world is so
ป่าตัวอะไรวิป่าลีซิน
An enemy has been slain.
แต่เดี๋ยว save มานานหน่อย พอ skill 2ใช้ mana เยอะมาก ไม่เตะไม่โดนเลยเฮ้ย ระวังนะในนี้มีกับดัก สักทีสิวะ
Nice try. I'm not
เออ
really miss my
ไม่มีอะไม่มีตีรถอะใจเย็นนะ โอ้แต่ mana หมดแล้วว่าใช้ mana เยอะมากตัวเนี้ย ตีเลยตีเลยไม่มีจริง อัพหนึ่งนำจะได้แรงๆไปเตะตู้กับมัน อีแก่เนี่ยหลายทีแล้ว นี่เฮ้ยจะเอาไง
There's fire in every living thing.
เออจะอะไรนักหนาฮะตัวแดงแล้วน่ะ สักทีไหมล่ะ หืมสักทีไหมล่ะสักทีไหมล่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะคุณพี่หนูเตะให้สวยๆเลย อุ้ยเตะไม่โดนขอโทษค่ะสุดสาให้ปลายทางพอดี เออ อุ้ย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 ตายไหมตายไหมตายไหมฮิวนะฮิวฮิวไหมฮิวไม่ต้องไม่ต้อง ดีซินมาดีซินอยู่หน้ามังกรดีซินอยู่หน้ามังกร ระวังด้วย อุ้ยโดนด้วยแฮะ มาเลยน้องมาเตะเข้ามา มึงโดนมา อีตาบอดแล้วยังไม่เจียมนะมึงอะเดี๋ยวเหอะ อุ้ยมันเอาในป้อมแน่เลยอะดูแล้วอะ นี่เฮ้อ เอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะเคทลินมึงจะเอากับกูไหมล่ะ
If I were back home, my Omele always said the ship that swims gets carried by the current. Wait.
เออสมน้ำหน้าทิ้งเอดี อีหน้าเม็ด เอาหนักๆอีพวกเนี้ยระวังนะลีซินอยู่หน้ามังกร ฉันอยู่ไกลมากฉันไปไม่ทันหรอก ทำซ่าทำเก่งมึงเก่งให้ได้ตลอดนะ เอามา Dark Harvest มึงอะเอามา อุ๊ยอุ๊ยกลางเล่นแล้วกลางเล่นกันกลางเล่นกัน
You just gotta think about it and then
ว้ายเออรอดเป็นไงล่ะแม่สาวนินจาเป๊ะมาก เออ ไปละกูไม่เล่นก็ได้กูเตะไม่โดนกูไม่เล่นก็ได้ โดนทีเถอะเออนั่น
Good thing I like walking.
เออตายไม่ตายล่ะทำไมไม่ตายล่ะ เอา โถถังเกิดอะไรขึ้น ทีเดียวเองน่ะ โดนสโลว์อ๋อ เออ นี่แน่ Dark Harvest มา1 เม็ด
Fire burns, but it doesn't.
อุ๊ยฉันกลัวมันจะซูมจังเลยอะ แบบมันจะให้เราเลือดน้อยๆพอเราหนีปุ๊บมันก็จะซูมไง เอ๊ะตัวแดงๆทั้งนั้นเลยเนาะ โบ๊ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ จะรู้จะอยู่จะรู้กูพูดอะไรจะอยู่หรือจะกลับน้อง แค่นั้นแหละ กูแฟดเตะเลยนะมึงอย่านะมึง อุ้ยอุตส่าห์เหยียบแล้วให้มันตีเฮียตีไกลขึ้นมาอีก
Nice try.
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ หลายทีแล้วพวกมึงอะแหมระยะไกลกว่าหน่อยแล้วกดกูใหญ่อีหน้าเม็ดออกไป บุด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  อะไรละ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  อย่ามายุ่งกูนะอย่ามายุ่งกูนะ อย่ายุ่งกูนะเฮ้ยมานาหมดอ่ะอุ้ยอุ้ยโดนน่ะโถเอ้ย ตายพอดี โดนเผาเอือ โถเอ้ยเซ็งว่าแต่มานาไม่มีด้วยเมื่อกี้ อีเนี่ยมันใช้มานาเยอะ milio อะ มัน skill หนึ่งโดนมันก็ต้องกดโล่ให้ตัวเองทีนึงไงจะได้แบบติด passive เผาด้วย damage ได้แรงขึ้น มันก็เลยเปลือง mana นิดนึง
Anyone else getting sleepy?
มั่นใจออกอันนี้มาได้
Back off. Burn bright!
วิ่ง เลิศไม่ไหว
We did it! Yeah!
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย เยอะไปหมดเลยขอโทษ โอ้ย รำคาญเนอะลีซินเนี่ยโดดไปโดดมาเนี่ย ไอ้แก่ ว้ายป้อมยิง อุ้ยเกือบตายเลยอ่ะ
My family is my guiding light.
ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โหมันวิ่งยิงอย่างนี้เลยอ่ะ เอออุ้ย สโลไม่มีแล้วนะ ไม่มีฮิวด้วยเมื่อกี้เสียดาย อีนั่นไปตัดละแน่อะไรกับเลนกลางเหรอฮะ เออออนตาย มาไม่น่ามาไม่มาจริงด้วยอีหน้าเม็ด โอ้ยมากันให้หน่อยดิ เออหายไปซะ เอาจังวอร์ดกูเนี่ยเอาจัง มาอีกมึงมาอีกติวอร์ดกูอะ กูยืนกันขนาดนี้แล้วยังเดี๋ยว ว้ายช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยบลุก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  อุ๊ยเตะไม่โดนเลย ตาย เฮ้ย มาหลังไม่ทันดูขอโทษจ้า หายหมดทั้งกองเป็นของกูไปตา เฮ้ยขอโทษเมื่อกี้ไม่ทันเห็น เฮ้ย โล่เยอะ อีหน้าเม็ด เอาเลยจ้ะเอาเลย อุ๊ย ว้าย ช่วยด้วยลิซันด้ามา จบ กูได้มังกรก่อนจ้ะ เฮ้ย โอ้โหแฟดไตเลยอะ ระวังนะเยอะในป่าเนี่ยเยอะ ไม่กล้าไปว่ะ นานาเห็นไหมมีลีซินอยู่ข้างบน เออตายไปเลยมึงไม่ต้องอันตี อะไรนักหนาเนี่ยฮะ อีนางนี่อีแก่ ไม่ดูสังขารตัวเองอีนี่ก็ตาบอด แต่ละในจะมาว้าย2 1อุ๊ย เจอกูแน่กูออกลาบาดอนได้เมื่อไหร่เจ็บกูบอกเลยนี่ skill 1กู700 passive อีก100เป็น800เนาะไม่รวมเผา โดน น่าจะโดนโถเอ๋ย แล้วกูโดนไงกูโดนได้อย่างไร เป๊ะมากขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ อุ๊ย เอ้ยอย่าอยู่ใกล้กันโดนระเบิดตายหากันหมด โอ้ยโอ้ย ใจเย็นฉันกำลังจะถึงอีกนิดนึง จะถึงแล้ว โอ้ย ฉันไปช่วยเพื่อนไม่ทันฉันเป็นซับที่แย่ เอามันดิไอพวกเนี้ย เออนั่น กูปักวอร์ดบนบ้านมึงด้วยเอา
Your team has destroyed an inhibitor.
ก็เด้งไปเลยโลหายที่มึงอะ เฮ้ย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  โอ้ยวินวอ เออเอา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 โอ้ยกูรำคาญอีโอวะเฮ้ย เออ เออตีบ้านไปตีบ้านไปตีบ้านไป อะไรนักหนาเนี่ยฮะ อีนางนี่เนี่ยตั้งแต่ต้นเกมแล้วมึง